สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Success Podcast เหมือนเดิมนะคะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ วันนี้ playlist สุขภาพดีกับพี่พยาบาล ซึ่งพี่หมูจะสลับมาอาทิตย์ละครั้งนะคะ มาแบ่งปันเรื่องว่าเคล็ดลับหน้าเด็กง่ายๆที่ใครก็ทำได้ค่ะ พี่หมูเชื่อว่าทุกคนนะคะ อยากจะมีผิวหน้าที่ดี แล้วถ้าผิวหน้าที่ดีนั้นอ่อนเยาว์ด้วย ก็จะรู้สึกมองหน้าตัวเองแล้วมีความสุข มีคนทักแล้วเราจะรู้สึกว่ามั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ การที่มีรูปร่างของหน้าดี หรือเค้าโครงของใบหน้าดี เช่นจมูกโด่ง ตาสวย ปากสวย คิ้วโก่ง เราก็จะรู้สึกดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถทำให้โครงหน้าหรือรูปร่างของใบหน้าดีได้แล้ว เพราะว่าธรรมชาติสร้างมาแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทำได้แน่ๆเลย คือทำให้ผิวหน้าเราดีค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เวลาเจอใครหน้าเด้งหน้ามีออร่าเลย ผิวดีไม่มีสิวไม่มีฝ้า ริ้วรอยน้อย แล้วผิวดูกระจ่าง ไม่ว่าจะขาวหรือคล้ำหรือดำ เราก็จะรู้สึกประทับใจเขาว่าเขาเป็นคนดู healthy ดูมีสุขภาพดี แล้วดูเขามีความสุข ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายคนค่ะ อยากจะมีผิวแบบนั้น เชื่อไหมคะว่าทุกคนพยายามที่จะไปหาศัลยกรรม ทุกคนจะไปหาคลินิก ทุกคนอาจจะใช้ยาในการดูแล และมีหลายๆคนค่ะ ที่พยายามหาอาหารเสริมดีๆ ซื้ออาหารเสริมที่ชะลอวัย anti aging หรือไปหาคลินิกเสริมความงาม ฉีดวิตามินซี ฉีดกลูตาไทโอน มีหลายๆแบบเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องราวแบบนั้นกันนะคะ เราจะพูดถึงวิธีง่ายๆที่ใครอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ ให้เป็นคนผิวหน้าเด็กได้ค่ะ ด้วยเคล็ดลับอันนี้นะคะ หลายคนอาจจะนึกค่ะว่าถ้าสมมุติว่าจะทำให้ผิวหน้าเราดีจำเป็นต้องใช้สกินแคร์ดีๆ จำเป็นต้องใช้บำรุงผิวดีๆ แต่วันนี้พี่ขอละไว้นะคะ ตรงประเด็นนั้น จะมาพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราจะสวยจากภายในล่ะ มีอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูสภาพผิวจากภายในได้ ซึ่งประเด็นเดียวเลยค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่องการดื่มน้ำ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าแค่เราดื่มน้ำในปริมาณที่มากพอ แล้วก็ดื่มเป็นตามเวลาที่กำหนดได้ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนผิวหน้า จากผิวหน้าที่แห้ง ร่วงโรย ริ้วรอยเยอะๆ เป็นผิวหน้าที่แต่งตึงได้ กระชับได้ ริ้วรอยหายไปได้ บางคนบอกว่าสิวก็ดีขึ้นด้วย ซึ่งมาดูกันค่ะว่ามันจริงไหม หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงค่ะว่าร่างกายของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยน้ำถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลายคนต่างตั้งคำถามว่าจริงไหมหรือจริงหรือไม่ที่ดื่มน้ำสะอาด น้ำเปล่านี่แหละทำให้ผิวเราดีขึ้นได้ ทำให้ริ้วรอยเราลดลงได้ พี่คิดว่าหลายคนคงเจอบทความที่เราอ่านเจอบ่อยๆค่ะ แต่ในบทความนั้นอาจจะมีงานวิจัยเล็กน้อย อาจจะไม่ค่อยมีงานวิจัยนะคะ แต่วันนี้ที่พี่จะแบ่งปัน เพราะพี่ลองด้วยตัวเองมาแล้ว แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ วัน เราก็จะรู้เลยว่าเซลล์ผิวเราเนี่ยชุ่มขึ้น ดีขึ้น ริ้วรอยจางลงค่ะ แล้วมาดูกันว่าเราจะต้องดื่มน้ำขนาดไหน หลายคนบอกว่า สอง ลิตรฉันไม่ไหวนะ สอง ลิตรครึ่งเชียวเหรอ สาม ลิตรไหวไหม ดูก่อนนะคะ ตอบคำถามแรกก่อนว่า ดื่มน้ำเยอะอันตรายไหม ถ้าศึกษาทางข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำเกิน หก ลิตรต่อวัน จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณดื่มน้ำได้ประมาณ ห้า ลิตรต่อวัน ถ้าเป็นนิ่วก้อนเล็กๆ ก็จะสามารถขับนิ่วมาได้ค่ะ แต่วันนี้เราต้องการแค่ผิวหนังมีความชุ่มชื้น ผิวหน้าเนี่ยเต่งตึง ริ้วรอยลดลง ปริมาณน้ำที่พอเหมาะกับเรา กับร่างกายของเรา กับน้ำหนักของเราควรจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมีหลายทฤษฎีนะคะ แต่ทฤษฎีที่พี่ใช้น่าจะเหมาะที่สุดกับทุกคนค่ะ คือทฤษฎีที่เอาน้ำหนักตัวเป็นตัวตั้ง แล้วคูณด้วย สองจุดสอง ค่ะ คูณด้วย สามสิบ น้ำหนักตัวนะคะ คูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ แล้วหารด้วย สอง ค่ะ ได้เท่าไหร่จะเป็นปริมาณน้ำที่คุณทานในหนึ่งวัน แล้วร่างกายอยู่ในโหมดปกติ อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย หน้าที่ต่างๆในร่างกายทำงานได้ปกตินั่นเองค่ะ ถ้าคุณดื่มน้ำในปริมาณที่กำหนดนี้นะคะ คือน้ำหนักคูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ แล้วหารด้วย สอง ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณดื่มน้อยกว่านี้ในแต่ละวันก็จะเกิดผลเสียขึ้นมาทันทีค่ะ ผลเสียที่ว่าที่จะเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่มีผิวแห้งค่ะ รู้สึกกระหายน้ำค่ะ ผิวแห้งกร้าน ปัสสาวะสีเหลืองเข้ม ปากแห้ง จมูกแห้งนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณจะเริ่มมีริ้วรอย ถ้าคุณขาดน้ำสะสมทุกๆวันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำให้คุณเนี่ยมีร่างกายที่ปกติ อวัยวะทำงานได้ปกติ หน้าที่ต่างๆทำได้ปกติค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังต้องการตอนนี้ คือผิวดีขึ้น ผิวเต่งตึงขึ้น ริ้วรอยลดลงใช่ไหมคะ เขาบอกว่าถ้าคุณทานน้ำแค่ปกติตามสูตรนี้ก็จะได้ร่างกายทำงานปกติค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณเพิ่มจากเดิมได้เป็น สอง ลิตรต่อวัน จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังชั้นลึกได้ นอกจากนั้นช่วยลดผิวแห้งและผิวหยาบกร้านได้ค่ะ เมื่อคุณขยับเป็น สอง ลิตรต่อวันนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคำนวณแล้วปกติคุณต้องดื่มน้ำเท่าไหร่ คุณดื่มเพิ่มไปอีก หนึ่ง ลิตรค่ะ สมมุติว่าพี่คำนวณได้ว่าพี่น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ดื่มน้ำเนี่ยเอา ห้าสิบ คูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ แล้วหารด้วย สอง พี่ก็จะได้น้ำปกติที่ควรได้รับเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ ถ้าพี่เพิ่มไปอีก หนึ่ง ลิตร คือเพิ่มเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี ค่ะ สิ่งที่จะได้รับก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นกระชับของผิว ริ้วรอยก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ริ้วรอยทั้งลึกและตื้นก็จะดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ แค่คุณขยับน้ำจากที่ควรได้รับในขนาดปกติต่อวัน เพิ่มไปอีก หนึ่ง ลิตรค่ะ บางคนเพิ่มแล้วก็อาจจะเป็น สอง ลิตรครึ่ง บางคนเพิ่มแล้วก็อาจจะเป็นใกล้ๆ สาม ลิตร บางคนก็ สาม ลิตร บางคนก็ สามจุดห้า ลิตร แต่เพิ่มไปอีกปริมาณจากปกติไปอีก หนึ่ง ลิตรค่ะ แล้วแน่นอนว่านอกจากผิวกระจ่าง ผิวกระชับ ซึ่งบทพิสูจน์นี้พี่ทำด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ ใช้เวลา สามสิบ วัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อ พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมาก เราสามารถทดลองด้วยตัวเองได้นะคะ ทดลองแล้วส่งผลดีอย่างไร หรือได้ผลดีอย่างไร แบ่งปันกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตามทฤษฎีเลยนะคะ ถ้าเราดื่มน้ำเยอะ สิ่งที่ส่งเสริมให้เราดีขึ้นแน่ๆ คือ เมื่อน้ำเยอะเนี่ยนะคะ การไหลเวียนเลือดก็จะดี ผิวพรรณก็จะดีขึ้นอยู่แล้วค่ะ การขับถ่ายหรือระบบขับถ่าย ก็จะขับของเสียได้ดียิ่งขึ้น ขับถ่ายปกติยิ่งขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วย ซึ่งนอกจากการดื่มน้ำเยอะๆ จะช่วยในเรื่องระบบการเผาผลาญแล้วนะคะ การที่มีน้ำเยอะๆตลอดเวลาหรือคุณดื่มน้ำเป็นระยะตลอดเวลานะคะ จะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยหิวค่ะ จะอิ่มอยู่ตลอดเวลา จากที่เคยหิวคิดจะกินของว่าง คิดจะทานมื้อเบรก หรือจะซื้อชาเย็นกาแฟเย็น มันก็ลดลงไปโดยอัตโนมัติค่ะ ส่งผลให้น้ำหนักคุณรูปร่างคุณก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ หลายทฤษฎีก็บอกว่าการดื่มน้ำเยอะๆ จะช่วยพัฒนาระบบสมองของเรา ทำให้ความจำเราดีขึ้น ทำให้สมาธิเราดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วจะดื่มน้ำช่วงเวลาไหนบ้าง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถดื่มน้ำต่อวันได้ถึง สอง ลิตรครึ่ง ถึง สาม ลิตรค่ะ และก็แน่นอนค่ะ เวลาพี่พูดกับใครเรื่องนี้ หลายคนก็จะบอกว่าโหเยอะไป สอง ลิตรเยอะไป สอง ลิตรครึ่งคงจะไม่ไหว แต่ถ้าเพื่อผิวหน้าและความงามของเรานะคะ พี่ว่ามันไม่ยากเกินไปค่ะ ให้เรามีแรงบันดาลใจนะคะว่า สามสิบ วันถ้าทำได้ผิวดีขึ้น หน้าดีขึ้น ริ้วรอยลดลงค่ะ อาจจะมีแรงบันดาลใจด้วยการหาแก้วสวยๆมาวาง หาขวดสวยๆมาเตรียมไว้ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ ตื่นนอนตอนเช้านะคะ หนึ่งแก้วค่ะ จะเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะ ถ้าใครออกกำลังกายตอนเช้า ก็อาจจะดื่มก่อนออกกำลังกายอีกหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้ว ช่วงพักเบรกหนึ่งแก้ว แล้วก่อนอาหารเที่ยงหนึ่งแก้วค่ะ ถึงตอนนี้คุณก็ได้น้ำไปประมาณห้าแก้วแล้วนะคะ ก็ตกประมาณเกือบ หนึ่งพัน ซีซีแล้วค่ะ แล้วถ้าระหว่างที่ทำงาน แนะนำให้คุณมีแก้วน้ำนะคะ หนึ่งใบหรือไม่ก็จะเป็นกระบอกน้ำค่ะ ที่จุน้ำสักประมาณ ห้าร้อย ซีซี อาจจะใส่มะนาวฝานเป็นชิ้นเล็กๆวางไว้หรือแช่ไว้นะคะ แล้วก็คอยจิบบ่อยๆค่ะ จิบบ่อยๆ แล้วใช้ตอนทานอาหารด้วยอีกประมาณ ห้าร้อย ซีซี ตกมื้อเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ย คุณจะดื่มน้ำไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ช่วงบ่ายก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ช่วงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงตอนเย็นนะคะ ก็เริ่มจาก ตอนบ่ายเนี่ยนะคะ หนึ่งแก้วก่อน พักเบรก หนึ่งแก้ว ก่อนอาหารเย็น หนึ่งแก้ว ก็จะเป็น สามแก้วใช่ไหมคะ ทานอาหารเย็นแล้ว หลังทานอาหารเย็นเนี่ย ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้ว หรือระหว่างทานอาหารด้วยนะคะ บวกกับกระบอกน้ำ ซึ่งใส่น้ำไว้ ห้าร้อย ซีซี วางไว้บนโต๊ะทำงาน และจิบเล่นๆไปเรื่อยๆ อีกด้วย คุณก็จะได้ระหว่างช่วงบ่ายโมงจนถึงเย็นเนี่ยได้น้ำไปประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แน่ๆค่ะ ลองรันง่ายๆนะคะ ครึ่งวันเช้า หนึ่งลิตรครึ่ง ครึ่งวันบ่ายจนถึงเย็น อีก หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ทำเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าทำไม่ได้เนี่ย มันดูเหมือนยากนะคะ แต่ถ้าฝึกจริงๆ หรือลองใช้แรงบันดาลใจจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ขอเป็นน้ำเปล่านะคะ ที่สะอาด ไม่นับรวมชาเย็นกาแฟเย็นทั้งหลาย ที่หลายท่านอาจจะดื่มเป็นบางมื้อในบางวันนะคะ และนี่คือเคล็ดลับหน้าเด็กง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ จากพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ